เมื่อเราได้รู้แล้วว่า หก สิ่งที่ร้านค้าปลีกควรมีในยุคนี้นั้นมีอะไรบ้าง ในหัวข้อต่อไปนี้จะพูดถึง หก สิ่งที่ร้านค้าปลีกในอนาคตควรมีกันบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ จากผลสำรวจประชากรชายหญิง อายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี จำนวน สองร้อย คน ที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร พบว่าสิ่งที่ต้องการคือ ลำดับที่หนึ่ง ซื้อเสร็จแล้วกลับได้เลยโดยไม่ต้องเสียเวลารอชำระเงิน เหตุผลเพราะว่าไม่ต้องเข้าแถวชำระเงิน ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการทอนเงินเกิน หรือเงินขาดค่ะ ลำดับที่สอง สินค้าหลากหลายครบทุกอย่างในที่เดียว เพราะลูกค้าไม่ต้องไปหลายๆร้าน เพื่อซื้อสินค้ามาร้านเดียวได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ ลำดับที่สาม นวัตกรรมและเทคโนโลยีทันสมัยมากขึ้น ลูกค้าได้สัมผัสกับสินค้าจริงมากที่สุดค่ะ ลำดับที่สี่ มีเทคโนโลยีช่วยให้บรรยากาศภายในร้าน ดึงดูดใจและสนุกกับการซื้อสินค้า ลูกค้าเดินเข้ามาในร้านมากขึ้น และยังช่วยปิดการขายได้อย่างสวยงามอีกด้วยนะคะ ลำดับที่ห้ากันบ้างค่ะ ไม่ต้องมีพนักงานขาย เลือกซื้อสินค้าด้วยตนเอง มีอิสรภาพในการเลือกซื้อสินค้ามากขึ้นค่ะ และลำดับที่หก ลำดับสุดท้ายนะคะ เน้นการขายสินค้าแบบออนไลน์มากขึ้น เพื่อความสะดวกในการซื้อสินค้าค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ จะมีผลกับชีวิตของเราคือ ช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ และทำให้เวลาในแต่ละวันคุ้มค่ามากขึ้นด้วยค่ะ ในหัวข้อต่อไปเราจะพูดถึงเทคโนโลยีกับร้านค้าปลีก มีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง คอมพิวเตอร์ มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยคอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้หลายอย่างด้วยความรวดเร็วและแม่นยำค่ะ เช่น การเก็บข้อมูล การทำงานร่วมกับโปรแกรมต่างๆ การเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เป็นต้นค่ะ สอง แอปพลิเคชันนะคะ เข้ามาช่วยในการซื้อขายสินค้าและบริการได้รวดเร็วและสะดวกมากขึ้นค่ะ เช่น สั่งซื้อสินค้า รับโค้ดส่วนลด และการเก็บสะสม point เป็นต้นค่ะ มาถึงเทคโนโลยีกับร้านค้าปลีกตัวที่สามกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่กำลังได้รับความนิยมกันมากในตอนนี้เลยค่ะ นั่นคือหุ่นยนต์อัจฉริยะหรือ เอ ไอ Artificial Intelligence เป็นการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ให้มีความสามารถที่จะคิด แก้ปัญหาและให้เหตุผลได้เหมือนอย่างมนุษย์จริงค่ะ โดยจะเลียนแบบการทำงานของสมองของมนุษย์ สามารถมาใช้ในการทำงานได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่น นำมาช่วยลดปัญหาด้านการขาดแคลนแรงงาน โดยนำมาช่วยเสิร์ฟอาหารในร้านอาหารค่ะ ด้านการรักษาความปลอดภัยในการตรวจจับสิ่งแปลกปลอมของงานบริการในสนามบินค่ะ ด้านการเก็บข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภคที่เข้ามาซื้อของในร้าน เพื่อจะได้ทำการส่งเสริมการขายกับผู้บริโภคแต่ละคนได้ค่ะนำมาใช้ตรวจสอบการซื้อขายสินค้าออนไลน์ เพื่อดูว่าสินค้าที่ซื้อขายนั้นผิดกฎหมายหรือเปล่า หรือมีสิ่งพิรุธที่เป็นกระบวนการฟอกเงินหรือไม่นำมาใช้ในด้านของการค้นหาข้อมูลนำมาใช้ในการค้นหาสินค้าออนไลน์ จะวิเคราะห์พฤติกรรมการค้นหา รวมไปถึงวิเคราะห์ keyword ที่ค้นหา ช่วยให้การหาข้อมูลได้แม่นยำ และช่วยให้สะดวกสำหรับการหาข้อมูลในครั้งต่อไปค่ะนำมาช่วยในการแปลภาษา ช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับร้านค้าที่มีลูกค้าชาวต่างชาติที่มาจากหลาย ๆ ชาติด้วยค่ะ สำหรับเทคโนโลยีร้านค้าปลีกตัวที่ สี่ คือเทคโนโลยีภาพเสมือนหรือ เอ อาร์ นะคะ Augmented Reality เป็นการจำลองสถานที่ที่เราอยู่จริง ณ เวลานั้นกับวัตถุเสมือนและออกมาในรูปแบบ สาม มิติค่ะ โดยเราจะเห็นภาพเสมือนจริง ผ่านแว่นตา เอ อาร์ หรือการสแกนโดยใช้โทรศัพท์มือถือ เช่น นำมาใช้ในการเลือกซื้อสินค้าที่เป็นเสื้อผ้า หรือพวกเฟอร์นิเจอร์ เป็นต้นค่ะ มาถึงเทคโนโลยีของร้านค้าปลีกตัวที่ ห้า มีชื่อว่าโลกเสมือนจริง หรือ วี อาร์ Virtual Reality เป็นการจำลองสถานที่ต่างๆ เป็นภาพสามมิติ โดยเราจะได้เห็นสถานที่ต่างๆ เสมือนจริง ผ่านแว่น วี อาร์ เช่น ธุรกิจทัวร์ที่นำภาพ วี อาร์ ให้ลูกค้าดูก่อนการตัดสินใจซื้อแพ็กเกจทัวร์ หรือบ้านจัดสรรที่จะเห็นแบบบ้านจริงก่อนการตัดสินใจซื้อค่ะ มาดูเทคโนโลยีของร้านค้าปลีกตัวที่ หก กันบ้างนะคะ มีชื่อว่าความจริงผสมหรือ เอ็ม อาร์ Mixed Reality ค่ะ เป็นการผสมกันระหว่าง เอ อาร์ และ วี อาร์ สามารถแสดงผล สาม มิติได้ในพื้นที่จริง คล้ายกับภาพโฮโลแกรม สามารถโต้ตอบกับวัตถุเสมือนในพื้นที่จริง และเสริมด้วยการจำลองภาพสภาพแวดล้อมลงไป ซ้อนในพื้นที่จริงค่ะ เป็นแบบเรียลไทม์เลยนะคะ เช่น สินค้าที่เราต้องการซื้อจะปรากฏอยู่ตรงหน้าเรา พร้อมกับข้อมูลสินค้าและราคา เป็นต้นค่ะ และมาถึงเทคโนโลยีของร้านค้าปลีกตัวสุดท้าย มีชื่อว่าระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ Geographic Information System หรือ จี ไอ เอส สามารถนำมาประยุกต์ให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินกิจการต่างๆ สมมตินะคะ สมมติว่าเราต้องการดูบ้านหลังหนึ่ง โดยใช้ระบบ จี ไอ เอส เราจะต้องรู้ว่าบ้านหลังนี้เลขที่อะไร จากนั้นระบบ จี ไอ เอส จะค้นหาบ้านหลังนั้นให้ และจะซูมอินจากที่ตั้งหมู่บ้านหรือชุมชน มาเป็นเส้นทางคมนาคมหรือเขตที่ดิน เขตการปกครอง สภาพภูมิประเทศ การใช้ประโยชน์ที่ดิน จนมาถึงบ้านหลังที่เราค้นหาค่ะ ในทางธุรกิจนะคะ เราจะใช้ดูข้อมูลเส้นทางการขนส่งสินค้า และการตรวจสอบสภาพจราจรได้ด้วยค่ะ